สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพามาชมนะครับ อะไรตามไปได้เลยครับ ไป นี่นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปนะครับ เก็บ ใบ อะไรเนี่ย นี่ ใบมะขามนั่นเองนะครับ นี่ครับ ลูก มะขามนะครับนี่ ใบมะขามนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับลูก นี่ ลูกของมะขามนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เราก็มาอยู่ ที่ใต้ต้น มะขามแล้วนะครับ เราก็จะมาเก็บนะครับนี่ครับ นี่ ใบมะขามนะครับ นี่ครับ นี่เลย นี่ครับ ใบมะขามนะครับ ใบมะขามนะครับ เราเอาไปหมักนะครับ ไว้1 เดือนนะครับ กับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จะเอามาปลูกต้นไม้นะครับ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ สวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราก็ไปเก็บพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ใบมะขามถ้าอยู่ข้างทางนะครับ เราก็ไปหาเก็บมานะครับ อยู่ตามริมทางนะครับ มันใช้ประโยชน์ได้นะครับ เราไม่ต้องไปซื้อนะครับ เรา ต้อง ทำดินเองนะครับ ต้นไม้เราถึงจะเจริญเติบโตงอกงามได้ดีนะครับ เราใช้ หมักกับน้ำจุลินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ พืชเขาจะชอบนะครับ นี่ก็จะเป็นดินนะครับตอนนี้ ดินที่ เขา หมัก ย่อยสลายแล้วนะครับ เราก็จะได้สองสูตร นี่เขาย่อยสลายเป็นดินแล้ว ส่วนนี้ก็เป็นใบ นี่เป็นใบ ต้องเอาไปหมัก ส่วนนี้ก็ เราเข้าไปผสม หมักอาทิตย์หนึ่งก็ใช้ได้นะครับอันนี้แต่ส่วนนี้ต้องหมัก1 เดือน นะครับ นี่เป็นนะครับดิน ละเอียดแล้วนะครับ เราก็จะไปหมัก1 อาทิตย์นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มแร่ธาตุอาหารให้เขา ไปครับ นี่ ครับ หาตามข้างทางนะครับ เพื่อที่จะได้ทำความสะอาด พื้นที่ ภูมิทัศน์ข้างทางจะได้ สะอาดขึ้นนะครับ นี่ เจอเม็ดอะไรนะบ้านผมเรียก เม็ดตาแมวนะครับ นี่นะครับ ได้มา2ถุงปุ๋ย นะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับคลิปต่อไปเราจะทำอะไรครับติดตามตอนต่อไปได้เลยครับ
วิวงามอีหลี